กรุผี 3D คืนเดือนดับ พรานป่าสมิงพระ นายพร้อมมีอาชีพเป็นพรานมานานหลายปีแล้ว ในครั้งนี้เขาได้เข้าป่าทำห้างบนต้นไม้เพื่อส่องสัตว์เช่นเคย หากแต่ค่ำคืนนี้เป็นคืนเดือนดับสงัดวังเวง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขากลัวแม้แต่นิด เพราะเคยชินกับการใช้ชีวิตในป่าอยู่แล้ว ระหว่างที่เขานั่งส่องสัตว์อยู่บนต้นไม้ ไม่นานนักก็มีเสียงเดินมาแต่ไกล เขามองออกไปเห็นไม่ค่อยถนัดนัก เหลือบเห็นเพียงสีเหลืองๆเท่านั้น แต่ที่เด่นสะดุดตาก็คือ ดวงตาที่ลุกวาวของมันส่องประกาย คล้ายคลึงกับดวงตาของเสือเป็นอย่างมาก จึงมั่นใจว่าคงจะเป็นเสือ นายพรานไม่รอช้า ลั่นไกออกไปทันที แล้วก็โดนตัวของมันเข้าเต็มๆแต่ก็น่าแปลกที่มันไม่เป็นอะไรเลย ตรงกันข้าม มันกลับเดินเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม จนเห็นชัดว่ามันไม่ใช่เสืออย่างที่เข้าใจ แต่เป็นพระรูปหนึ่งกำลังเดินอุ้มบาตรมาอย่างช้าๆ ด้วยสัญชาตญาณของพรานป่าที่รู้ดีว่าค่ำมืดแบบนี้คงไม่มีพระที่ไหนมาบิณฑบาตอย่างแน่นอน คงจะมีแต่ผีสางที่จำแลงกายมา นายพรานจึงลั่นไกออกไปอีกครั้ง แต่พระรูปนั้นกลับไม่เป็นอะไรเลย ท่านเงยหน้าขึ้นมามองเขาก็ทำให้เขาตกใจแทบช็อก เพราะนอกจากดวงตาของพระรูปนี้จะเป็นสีเหลืองแวววาวแล้ว หน้าตาก็ยังเละเทะ แต่พรานพร้อมก็ตั้งสติได้ แม้ในใจจะหวาดหวั่นไม่น้อย อาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะโยม เฮ้ ท่านจะมาขอบิณฑบาตอะไรในตอนนี้ ข้าไม่มีข้าวปลาอาหารจะใส่บาตรหรอก จะมีก็แต่ลูกปืนเท่านั้น ท่านจะฉันไหมล่ะ พรานพูดข่มขู่ผีพระ แต่ผีพระก็ไม่ได้หวาดกลัว เดินเข้ามาจนถึงใต้ต้นไม้ นายพรานก็ลั่นไกออกไปอีก แม้กระสุนจะเจาะเข้าไปในตัวของผีได้ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผีพระเป็นอะไรเลย ยังยืนอุ้มบาตรอยู่อย่างสงบนิ่ง อาตมาขอบิณฑบาตนะโยม ข้าไม่ได้อยากใส่บาตรอะไรทั้งนั้น ท่านกลับไปเถอะ ผีก็อยู่ส่วนผี คนก็อยู่ส่วนคน ถ้าโยมไม่สะดวกลงมา อาตมาจะขึ้นไปหาก็ได้ อย่านะเว้ย นายพรานพูดยังไม่ทันขาดคำ ผีพระก็ลอยตัวขึ้นมาบนห้าง ทำเอาพรานตกใจ เสียหลักหงายหลังตกลงมา เขาไม่เอาอะไรอีกแล้ว นอกจากจะเอาชีวิตรอดอย่างเดียว นายพรานวิ่งหนีเข้าไปในป่าด้วยความหวาดกลัว จนไปเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ เขาโล่งใจขึ้น เพราะอย่างน้อยๆก็มีพระมาปักกลดทำให้เขามีที่พึ่งพาอาศัย คิดว่าพระรูปนี้คงจะพอมีวิชาอาคมอยู่บ้าง เพราะเห็นเขาสักยันต์เต็มตัว หลวงพี่ช่วยผมด้วย ผีพระมันตามมาหลอกผม แล้วโยมไปทำอะไรมาล่ะ เขาถึงตามมาหลอกหลอน คือผมก็นั่งห้างส่องสัตว์ตามปกติที่เคยทำมา ไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลย คิดดีๆนะโยม โยมเคยไปทำอะไรกับพระรูปนี้ไว้หรือเปล่า นายพรานตั้งสติ ค่อยๆนึกย้อนไปเมื่อหลายปี สมัยที่เขาเป็นพรานใหม่ๆ ได้มาส่องสัตว์ในป่า และเห็นว่ามีเสือผ่านมา จึงยิงปืนใส่ แต่ปรากฏว่าเมื่อดูชัดๆ กลับกลายเป็นพระ ตัวท่านล้มลง เครื่องอัฐบริขารกระจัดกระจาย เขาตกใจมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะยิงพระ แต่ก็กลัวความผิดจึงได้วิ่งหนีไป ไม่ได้ช่วยเหลือพระรูปนั้นเลย จึงไม่รู้ว่าท่านเป็นตายร้ายดีอย่างไร ผ่านมาหลายปี นายพรานก็ลืมเรื่องราวนั้นไปแล้ว เพราะคิดว่าพระธุดงค์คงจะรอดปลอดภัย แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เนื่องจากพระธุดงค์รูปนั้นมรณภาพกลางป่านั่นเอง แสดงว่าผีพระที่ตามมาหลอกผมก็คือพระธุดงค์ที่ผมเคยยิงตายใช่ไหมครับ ก็เป็นไปตามที่โยมคิดนั่นแหละ แต่ผมไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายท่านนี่ครับ ผมก็ไม่นึกเลยว่าท่านจะมรณภาพจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรืออะไรมาดลใจทำให้ผมเห็นท่านเป็นเสือ ผมก็เลยยิงปืนใส่ อันที่จริง พระรูปนั้นน่ะท่านเรียนวิชาเสือสมิงมา อาจทำให้โยมเห็นท่านเป็นเสือ หรือว่าตอนนั้นพระท่านจะมากินผม คงไม่ใช่หรอกโยมถ้าท่านจะกินคงไม่ปล่อยให้โยมเอาปืนยิงตายได้ง่ายๆหรอก ถ้าเป็นอาตมาก็ว่าไปอย่าง หลวงพี่พูดว่าอะไรนะครับ ทันใดนั้น หลวงพี่พระธุดงค์ก็กลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ใบหน้าของเขาเป็นลายพาดกลอน แยกเขี้ยวอันแหลมคม ทำเอานายพรานถึงกับสะดุ้ง เพราะไม่คิดว่าจะเจอกับเสือสมิงพระตัวเป็นๆ หลวงพี่เป็นเสือสมิงงั้นเหรอ
ข้าก็ไม่อยากเป็นนักหรอก แต่ข้าไม่อาจควบคุมวิชาเสือสมิงได้ ตอนนี้ข้าหิวโหยมาก
นายพรานได้ยินดังนั้นก็รู้ชะตากรรมของตนเองว่าจะเกิดอะไรขึ้น จึงวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่เสือสมิงพระก็ปรากฏตัวขวางทางเขาเอาไว้
อย่าหนีข้าเลย ยอมเป็นอาหารให้ข้าเถอะ
ระหว่างที่พระสมิงจะกระโจนเข้าใส่นายพราน ผีพระธุดงค์ก็ปรากฏตัวขวางทางเอาไว้ ในมือของท่าน ยังอุ้มบาตรอยู่ เราขอบิณฑบาต ท่านอย่าได้สร้างเวรอีกเลยนะท่านกล้า
ข้าไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมเลยท่านนนท์แต่ข้าหิวมาก ท่านอย่ามาขวางข้าเพราะพรานคนนี้ยิงท่านจนตายท่านจำไม่ได้หรือ
เราจำได้ดีแต่เรารู้ดีว่าโยมคนนี้ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเรา คงเป็นกรรมของเราที่ต้องมาจบชีวิตแบบนี้
ก็ถ้าตอนนั้นท่านเลือกใช้วิชาเสือสมิงขย่ำนายพรานคนนี้ซะ ท่านก็ไม่ต้องมาจบชีวิตหรอก
เราไม่อาจทำอย่างนั้นได้ ท่านจำไม่ได้หรือ เรากับท่าน ร่ำเรียนวิชามากับอาจารย์คนเดียวกัน อาจารย์สอนให้รู้จักควบคุมวิชาไม่ให้ทำร้ายใคร แต่ท่านกลับใช้วิชาไปทำร้ายผู้อื่น จนท่านไม่สามารถควบคุมมันได้ แล้วสุดท้ายท่านก็กลายเป็นเสือสมิงอย่างเต็มตัว เสือสมิงพระกล้าจำทุกคำสอนของอาจารย์ได้ดี แต่ก็ไม่ใจอ่อนตามคำร้องขอของพระนนท์ เพราะอำนาจวิชาเสือสมิงแรงกล้านัก ตอนนี้มันครอบงำท่านอยู่ และมันก็หิวโหยเนื้อคนอย่างมาก แต่พระนนท์ก็ไม่ยอมให้พระสมิงกล้าทำบาป และไม่ยอมให้พรานป่าต้องมาถูกทำร้าย วิญญาณพระนนท์จึงขวางทางเอาไว้ พระกล้าจึงกระโจนเข้าตะปบพระนนท์ทันที แต่ก็ไม่ได้ทำให้พระนนท์เจ็บปวดแม้แต่น้อย ยังยืนสงบนิ่งในท่าบิณฑบาต เราขอบิณฑบาตเถอะนะ ท่านอย่าทำร้ายชีวิตผู้อื่นเลย เสือสมิงพระไม่ฟัง ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ กระโจนเข้าใส่เพื่อกัดพระนนท์อีกครั้ง แต่คมเขี้ยวของเสือสมิง ก็ไม่อาจทำอะไรพระนนท์ได้ เขี้ยวที่แหลมคมกลับบิ่น ทำให้เสือสมิงไม่มีคมเขี้ยวที่ใช้ทำร้ายคนอื่นได้อีกต่อไป ทำให้เสือสมิงทั้งโกรธและเสียใจ ร้องคำรามดังไปทั่วป่า จากนั้นมันจึงหนีถอยไปตั้งหลัก พรานพร้อมนั่งลงก้มกราบวิญญาณพระนนท์ ที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ที่ท่านอุ้มบาตรมาหาผมขณะที่ผมกำลังนั่งห้างส่องสัตว์เพราะท่านต้องการขอบิณฑบาตชีวิตสัตว์อื่นๆไม่ให้พวกเขาตายและไม่ให้ผมทำบาปใช่ไหมครับ โยมเข้าใจถูกแล้วนะ อาตมาไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายโยม แต่ต้องการช่วยเหลือชีวิตสัตว์ป่า ก็เลยมาขอบิณฑบาตชีวิต ผมมันโง่เองที่เข้าใจผิดไป คิดว่าท่านจะมาขอบิณฑบาตโดยเอาชีวิตผมไปซะอีก นายพราน ได้ขออโหสิกรรมต่อวิญญาณของพระนนท์ ที่ได้ทำให้ท่านต้องมรณภาพกลางป่า โดยที่เขาไม่มีเจตนา ส่วนวิญญาณพระนนท์นั้นท่านไม่ได้ติดใจอะไรเลย เพราะคิดว่าเป็นวิบากกรรมเก่าของท่าน ท่านจึงได้ร้องขอเพียงแค่ให้นายพรานเลิกทำอาชีพนี้ ซึ่งนายพรานก็รับปาก ทำให้วิญญาณพระนนท์หมดห่วง เพราะท่าน ได้ช่วยเหลือชีวิตสัตว์ป่าไว้อีกมาก และยังได้ช่วยไม่ให้นายพร้อมสร้างบาปอีกด้วย วิญญาณพระนนท์จึงเปลี่ยนภพภูมิกลายเป็นเทวดาที่คอยปกปักรักษาป่าแห่งนี้ วันดีคืนดี ชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่า ก็มักจะเห็นพระธุดงค์ที่มีแสงสว่างรอบตัว เดินจงกรมมือถือบาตรอยู่รอบป่าแห่งนี้ คงเป็นเพราะท่านยังมีจิตที่เมตตา ที่อยากจะช่วยเหลือสัตว์ป่าในป่าแห่งนี้ ท่านจึงคอยเดินโปรดสัตว์และคอยตักเตือนให้ผู้คนที่เข้ามาในป่า ให้ละเว้นแก่การทำบาป มาร่วมกันอนุโมทนาบุญกับพระนนท์ที่ท่านเมตตาช่วยปกปักรักษาป่าแห่งนี้กันด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า บาปกรรมนั้นมีจริง ถ้าคุณเป็นพระนนท์คุณจะไม่ถือโทษพรานป่าที่ทำร้ายตนได้หรือไม่ เรื่องนี้สอนใจอะไรคุณบ้าง มา Comment เล่าสู่กันฟังได้นะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ